สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่หมูพาเที่ยวนะคะ ทริปนี้เราอยู่กันที่ อุทยานแห่งชาติขุนสถาน เป็นทริปต่อจากหมู่บ้านสะปันกับบ้านห้วยหมี และมาต่อกันที่นี่ เขาบอกว่าที่นี่อากาศเย็นตลอดทั้งปี ไหนๆก็ผ่านมาแล้ว ก็เลยแวะเข้ามาสัมผัสด้วยตัวเอง ว่าจะหนาวอากาศดีหรือว่าจะเจอฝนกันแน่ เพราะช่วงที่เรามามันคือหน้าฝน ถ้าฝนตกอาจจะเจอทะเลหมอกด้วยนะ ไปดูกันค่ะว่าทริปนี้แม่หมูจะเป็นผู้ประสบภัย หรือจะรอดจากฝนหรือไม่ ตามไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ที่นี่สามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะคะ พอมาถึงก็ทำการชำระค่าบริการ ค่ารถ สามสิบ บาท ค่าเข้า สามสิบ บาท ค่ากางเต็นท์คนละ สามสิบ บาทค่ะ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาแนะนำให้ไปกางลานสามนะคะ เขาบอกว่าที่ลานสามจะสวย แต่ไม่อนุญาตให้ก่อไฟ ลานสองสามารถก่อไฟได้ ก็ต้องไปดูก่อนว่าที่ไหนสวย ขับรถมาประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ก็จะเจอสามแยก ข้างหน้าที่เห็นจะเป็นลานสองติดกับจุดจอดรถ ส่วนซ้ายมือจะเป็นลานสามนะคะ ฝั่งนี้จะมีห้องน้ำและห้องพักสำหรับใครที่ไม่อยากกางเต็นท์หรือว่าไม่มีเต็นท์ก็มาพักที่นี่ได้ สามารถจองหรือเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของทางอุทยาน หรือจะโทรเข้าไปสอบถามก่อนก็ได้ เดี๋ยวแม่หมูทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ วันนี้ก็มีคนกางเต็นท์เยอะเหมือนกันนะ สี่ห้าเต็นท์เลยอะ แต่ที่นี่วิวสวยอะ ข้างบนก็จะเป็นบ้านพักแล้วก็หน่วยพิทักษ์อุทยานก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว จะอยู่ด้านบนนะคะ ส่วนลานกางเต็นท์ลานหนึ่งอะ เขาไว้สำหรับจองเต็นท์ของอุทยาน ถึงจะสามารถกางตรงนี้ได้ แล้วก็ห้ามประกอบอาหาร แล้วส่วนลานสองก็จะเป็นลาน ลานพื้นราบตรงนี้ ตรงหลังลานจอดรถ ส่วนลานที่เราไปเมื่อกี้เป็นลานสามมาถูกแล้ว ตรงนั้นอ่ะสามารถประกอบอาหารที่ก่อกองไฟได้ อาหารที่แบบหนักๆได้อะ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันแต่เป็นพวกแก๊สกระป๋อง เหนื่อยเลย อันนี้จุดชมวิว ทุกคนแม่หมูก็ได้ที่กางเต็นท์แล้วนะคะ ก็เลือกที่ลานสาม จะเป็นจุดแรกเลย ของลานสามวิวก็เป็นประมาณนี้ ทางแยกลงมาลานสาม ตึ๊ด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 ลงมา ก็ เราอยู่จุดแรกเลย อยู่ด้านหลังของ เอ่อจุดบริการนักท่องเที่ยวจุดที่สองเลย ส่วนห้องน้ำจะอยู่ฝั่งนู้นค่ะ ก็ถือว่าไม่ไกลมาก ร้านนี้ตรงนี้ก็ดีเหมือนกัน กว้างดี จะได้พระอาทิตย์ตกด้วยพระอาทิตย์จะอยู่ฝั่งนี้ โอเคเราก็ไปเอาของมากางเต็นท์กันค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้ว ฟ้ากำลังระเบิดพอดี แล้วก็แม่หมูก็เพิ่งกางเต็นท์เสร็จนะทุกคน บรรยากาศที่นี่สวยมาก อุทยานแห่งชาติขุนสถานค่ะ จังหวัดน่านนะคะทุกคน ว้าเป็นอีกหนึ่งทริปที่วิวดีมากๆ แล้วเราก็ยังอยู่ที่จังหวัดน่านเช่นเคยนะคะทุกคน ทริปนี้มาเที่ยวน่าน สี่วันสามคืนกันเลยทีเดียวนะคะ ก็คลิปก่อนหน้านี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามด้วยสำหรับทริปกางเต็นท์ที่บ้านห้วยหมี แล้วก็ทริปกางเต็นท์ที่วัดสปันนะคะทุกคน แล้ว อี พี นี้ก็จะเป็นกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานจังหวัดน่านจ้า ที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานนะทุกคน บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นนะคะ เย็นกว่าที่หมู่บ้านสปันแล้วก็ที่บ้านห้วยหมีอีกนะแม่หมูรู้สึกว่ามันจะเย็นกว่า และที่สำคัญสงบด้วยเงียบสงบ ที่บ้านห้วยหมีก็เงียบสงบนะ แต่ที่สปันน่ะคึกคักมาก โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ไม่มีกิจกรรมอะไรเนาะแม่หมูไม่ได้ทำกับข้าวนะทุกคนแม่หมูก็จะทานอาหารสำเร็จรูป อาหารเย็นนี้นะคะ ทุกคนก็ ง่ายๆเป็น มาม่าครับนะทุกคน เพราะว่าแม่หมูมาถึงที่นี่ก็ ค่ำมืดและ ก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาทำอาหารนะคะ ก็มี มาม่าครับช่วย ดีกว่าไม่มีอะไรเลย ก็เย็นนี้ก็ ฝากท้องด้วยมาม่าแล้วกันเนาะ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะคะ ทุกคน เราเป็นผู้ประสบภัยทั้งสามวันเลยอ่ะดูดิ ฝนตก อันนี้ก็คือวิว ของลานสามนะทุกคน ดูหมอก เจอหมอกทั้งสามวันเลย โอ้ยที่นี่หนาวอะ เราไปชมพระอาทิตย์ขึ้นกัน <laughs> หนาวไหม อยากให้รู้ว่าเป็นผู้ประสบภัย ตากก่อน จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ที่นี่ก็จะอยู่ ลานที่หนึ่งที่เราดูมาเมื่อวานก็จะเป็น ลานที่หนึ่งนะคะ จะเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดและสูงที่สุดของอุทยานนะทุกคน ก็ดู แสงเช้าขึ้นแล้ว เฮ้ยนี่มันยังไม่หกโมงเลยนะ ที่นี่พระอาทิตย์ขึ้นเร็วมาก อาจจะเป็นเพราะว่า เขาอยู่สูงก็ได้ อันนี้จุดชมวิวที่ลานจอดรถนะทุกคน สวยมาก ว้าว ที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานนะคะทุกคนก็จะมีความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เมตรนะทุกคน ในระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมื่อวานนะ เราขึ้นเขาอย่างเดียวเลยทุกคน แล้วพอขึ้นมามันหนาวมาก คือมันสูงมากแหละ สูงแบบหนาวกว่าทุกๆที่เลยอะค่ะทุกคนที่ที่แม่หมูไปมาเมื่อวันก่อนเนาะ ที่นี่จะหนาว หนาว เย็น แล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นเร็วกว่าที่อื่นๆด้วยนะ อากาศดี ดูแสงสวยมาก ส่วนฝั่งด้านหน้าเต็นท์แม่หมูนะทุกคน นี่ตรงนั้นจะเป็นเต็นท์แม่หมู นี่นะคะ ก็ เป็นเต็นท์แม่หมู จะเป็นลานที่สาม แล้วข้างหน้าก็จะเป็นทะเลหมอก ส่วนด้านบนนะคะทุกคน ข้างๆที่ทำการบริการนักท่องเที่ยวก็จะเป็น ร้านกาแฟนะคะ เปิดแปดโมง ก็ถ้ายังไม่กลับก่อนเดี๋ยวต้องไปลองชิมสักหน่อย เมื่อกี้พระอาทิตย์เพิ่งจะขึ้นไปตอนนี้ หมอกปกคลุมทั้งหมดเลยทุกคน คือมองไม่เห็นอะไรเลยอะ ดู แม้กระทั่งแสงพระอาทิตย์เอง ยังโดนหมอกปกคลุม เริ่มจางออกแล้วค่ะ บรรยากาศที่นี่คือดีมาก ร้านค้าสวัสดิการนะคะทุกคนก็จะมี กาแฟแล้วก็ เป็นมาม่าครับ น่าจะเป็นกาแฟสดซะด้วย มีขนม ให้บริการอยู่ มุมร้านกาแฟที่อุทยานนะทุกคนสวยมากๆ มอง เอาขนมจีบชุดหนึ่งนะคะพี่
จีบหยิบเลยนะครับ
อ๋อหยิบได้เลยใช่ไหม ชุดละยี่สิบบาทหกลูก ที่นี่ก็มีร้านอาหาร ตามสั่งให้บริการด้วย แต่ไม่เชิงว่าเป็นตามสั่งนะ เป็นมีข้าวกะเพราข้าวไข่เจียว เมนูน่าจะ ตามแต่วันเนาะ อันนี้แม่หมูสั่งข้าวกะเพราไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ยวิวที่ร้านข้าวก็ทำไม่ธรรมดานะ อันนี้จะเป็นเมนูวันนี้นะคะ นี่จะเป็นวิวร้านอาหาร ว้าว จะอยู่ด้านบนสุดเลยค่ะ นี่ นี่ทางนู้นก็จะเป็นลานกางเต็นท์ ที่อุทยานที่นี่ครบครันมากๆทุกคนมีทั้งร้านอาหาร กาแฟ คาเฟ่ มี ครบเลย ข้าวไข่เจียว แล้วก็กระเพราหมูสับเนาะ รองท้องแล้วก็ค่อยออกเดินทาง ค่ะทุกคน แม่หมูก็ ขอตัวไปเก็บเต็นท์ก่อนนะคะทุกคนก็ สำหรับทริปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะทริปหน้าแม่หมูจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน ฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย